เขาช่องลมเว้ยเขาช่องลมเว้ย
สวัสดีครับผมอ้น hassadin นะครับวันนี้นะครับพามาเที่ยวที่เขาช่องลมเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกนะครับบรรยากาศตอนนี้ประมาณ สี่โมงกว่านะครับก็จะเป็นเรือเที่ยวสุดท้ายแล้วเราก็เหมาลำไปนะครับจะพามาดูบรรยากาศวันนี้นะครับ ครึ้มฝนบรรยากาศดีมากเลยเพิ่งรู้ว่านครนายกโอ้โหยังมีจุดสวยๆนะครับแล้ววันนี้โชคดีของพวกเราคือ มันเป็นวันธรรมดาไม่มีคนเลยนะครับซึ่งรีวิวช่วงนี้คนเยอะมากนะครับปกติถ้ามาเสาร์อาทิตย์จะคนเยอะมากแต่ถ้ามาวันธรรมดาเหมาะมากนะครับแต่ช่วงเช้าช่วงเย็นก็ดีนะครับเราเหมาเรือไปนะครับปกติเนี่ยถ้ามาที่นี่นะครับก็จะ เขาคิดค่าบริการ คนละ สองร้อยบาทนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาสามคนนะครับ ปกติน้ำนี่มันลดมากไหมพี่
ช่วงนี้ยังอยู่ฤดูกาลทุ่งหญ้าเขียวนะครับที่ว่าฤดูแล้งนะครับ
อ๋อแต่ปกติเนี่ยมันจะมีช่วงฤดูไหนบ้างครับพี่ที่มันจะเข้าเที่ยวไม่ได้
ไปตัดน้ำ ก็เริ่ม ขยับเข้าตั้งแต่เดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบน้ำจะขยับขึ้น
อ๋อช่วงนั้นก็อ๋อขึ้นมันก็ไปเที่ยวจุดนั้นไม่ได้ด้วยไหม
ก็คือทุ่งหญ้าเขียวจะไม่มี
จะไม่มีเลย
จะเน้นเป็นน้ำตกอย่างเดียวครับสามที่ครับ
อ๋อ โอเคโอเคไป
เชิญเลยครับ ก้มศีรษะกันนะครับ
คนนั่งจุดไหนของเรือเนี่ย
อ่า
ข้างหน้าไหม
นั่งก็ด้านหน้าได้แล้วนั่ง
อ่าโอเค
แต่ละหนึ่งได้ครับอยู่ระหว่างกลางเรือให้หนัก
ได้ครับ
balance กัน เดี๋ยวเราจะไปต้นน้ำก่อนนะครับระยะทางสามกิโลครึ่ง นะครับ แล้วค่อยมาน้ำตกเขาช่องลม
เขาจะบอกว่าที่เนี่ยมันคือเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์ นะ คอยดูว่าบรรยากาศ จุดที่ที่เราไปเนี่ยมันจะสวยสมคำล่ำลืออย่างที่เขาว่าหรือเปล่าแต่แค่จุดเนี้ยแค่ช่วงเนี้ยก็ก็สวยแล้วอ่าอันนี้คือเราอยู่ในเขื่อนแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ในเขื่อนแล้ว นะครับ คือถ้าฝนตกเนี่ยจะบรรยากาศดีมากนะครับแล้วก็หญ้าเนี่ยจะเขียวชอุ่มเลย เขาบอกว่าวันนี้น้ำลดลงไป เมตรกว่าเลย อ่า
เดี๋ยวจุดนี้จะต้องก้าวยาวนิดนึงนะครับผมจะใช้
<laughs>
เรือดันช่วยนะในการขึ้นนะครับ
ต้องก้าวยาวนิดนึง ไม่อยากคิดภาพอย่างที่เขาบอกว่าถ้าโดนช่วงฝนตกนะ สภาพเนี่ย ต้องมีอ่าบูทใส่บูทนะครับปกติเนี่ยเขาจะแนะนำว่าให้มาที่เนี่ยต้องใส่บูทเลยนะนะครับใส่บูทหรือใส่รองเท้าที่ค่อนข้างที่จะ มิดชิดเลยสะดวกในการเดินนะฮะแล้วก็ขี้โคลนค่อนข้างเยอะเลย เนี่ยถือว่ามันมันไม่ได้ฝนฝนไม่ได้ตกไงถ้าฝนตกอะจบเลย โอเค ตำแหน่งพอดีเลย อ่านะปกติเนี่ย ที่เขาบอกกันว่าถ้ามาช่วงฝนเนี่ยใช่เลยนะเนี่ยนี่คือถ้าฝนฝนตกนี่คือ จริงเลยนะ ขี้โคลนเลยแหละโคลนตมเนี่ย วันนี้ถือว่า เราวางแผนได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า บรรยากาศ ไม่ค่อยมีคนนะเหมือนรีวิวแต่ละท่านที่มานะครับคนค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งจะมีคนเต็มไปหมดเลย นะแต่ว่า อ่าอย่างที่ เขาบอกกันเนาะว่า ถ้ามาช่วงฝนตกเนี่ยจะเขียวชอุ่มสวยนี่ก็ค่อนข้างเขียวชอุ่มเลยแหละนะครับแล้วก็กำลังพอดีต่อการ เดินเล่นเดินชมทุ่งนะครับพื้นที่ที่นี่นะ จะเที่ยวชมได้แค่ช่วงก่อนเดือนแปดเดือนเก้า นะฮะ เพราะว่าต่อไปเนี่ยน้ำมันจะสูงขึ้นมากเลยสูงขึ้นระดับ ต้นไม้เลยนะนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าจุดที่เขาถ่ายรูปกันเนี่ย อืมใช่แล้วค่อยถ่ายภาพนิ่งเอา เดินริม ริมน้ำตกไหม นะบรรยากาศดีสุดๆอ่ะ นะ นะครับมีน้ำตกไหลตลอดเลย นะครับมีน้ำตกไหลตลอดตลอดนะถึงผมถึงว่าหลายๆคนคงจะสงสงสัยเหมือนผมว่าทำไมถึงเขื่อนขุนด่านเนี่ยเขาเปิดน้ำตลอดได้ได้ตลอดทั้งปีฮะคนถึงมาล่องแก่งกันได้ตลอดเพราะมันมีน้ำมาตั้งแต่ต้นน้ำมานะครับไหลมาตัวนี้คือน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนนะครับไหลที่เข้าตัวเขื่อนตลอดเลยนะครับ ยาวไปเลยสวยมากเลย คือแบบมันสวยมากนะครับจุดเนี้ยนะฮะคือสวยจริงๆนะครับ บรรยากาศแม่งโคตรดีอ่ะได้ feel จริงๆอ่ะนะ ดูดิ มันเหมือนเราไปอยู่ในแบบ อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ นะ สุดจัด นะครับแล้วมาแบบจังหวะคือไม่มีคนเลยอ่ะแม่งโคตรสุดนะสิบสี่มิถุนายนนะครับโดยปกติทุกคนมาช่วงนี้คือแบบคนมันเยอะ นะครับแต่เนี่ยคือไม่มีคนเลยนะครับ คือแบบโคตรฟลุกอ่ะแล้วเวลาแบบเนี่ย โอ้แม่งกำลังจะบอกแดดแดดออกแล้วนะครับแต่แดดคือแบบกำลังพอดีนะครับไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนมากนะครับ เนี่ยบรรยากาศกำลังดีเลยถ้าฝนตกจริงๆเนี่ยคือจะสวยสวยแบบน่าจะสวยน่าดูเลยนะ คุ้มครับมาที่นี่คือคุ้มมากนะครับคุ้มจริงๆนะครับ เดินทางไม่ไกลด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนั้นกันต่อนะว่ามีอะไร นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับทางตรงนี้จะแคบมากนะครับมันจะเป็น หน้าผาชันนิดนึงนะครับ แต่ว่าพอมาถึงจุดนี้ลงมองไปนู่นดิ เนี่ยทางเดินจะจะ ทางเดินมันจะชันนิดนึงอะนะครับทางเดินมันจะชันหน่อยแต่ว่าโชคดีที่ว่า มันไม่เปียกเลยอ่ะคือแบบเนี่ยรองเท้าอีแตะเอง นะครับ เหงื่อแตกนิดนึงแหละ ไม่ได้ร้อนเพราะ อากาศนี่นะเพราะเดินเหนื่อยนี่แหละ สวยมากเลย ไม่มีคนเลย <laughs> โชคดีมากเลยตอนนี้เหลือแค่เรากับทีมงาน นะครับ เนี่ยเหลือเรากับทีมงานอยู่สามคนโห ก็จะระวังนิดนึงตรงนี้มันจะหญ้าจะค่อนข้างสูงนะครับใส่อ่าเป็นรองเท้าอ่า ที่แบบหุ้มเลยนะแล้วก็เป็นขายาวนะครับ ฝั่งไหนวะ เอาจริงเนี่ยเดินกลับก็ยังจะไม่ถูกเลย สงสัยเราจะเดินไปให้ถึงต้นน้ำเลย จุดนี้ก็สวยนะสวยมาก เย็นสดชื่น แบบอากาศแบบสุดยอดจริงๆที่นี่ นะ แนะนำนะครับมาวันธรรมดาไม่มีใครเลยเอางั้นเหรอ
เขาช่องลมเว้ยเขาช่องลมเว้ย
โคตรฟิน เราน่าจะเดินไปถึงสักกิโลนึงแล้วมั้งถึงไหมไม่ถึง คือแบบเดินไม่เหนื่อยจริงๆไงแบบมันมีความรู้สึกว่า มันมีความรู้สึกว่าแบบ มันไม่มีคนไงแล้วมันบรรยากาศเหมือนเหมือนอยู่บ้านเราที่ที่สวิตเซอร์แลนด์อ่ะใช่ไหม เป็นที่หนึ่งของประเทศไทยที่ทุกคนควรมานะครับเป็นที่อีกที่หนึ่งเลยที่ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำเลยว่าทุกคนต้องมาให้ได้นะครับ เพราะว่าผมว่าในประเทศไทยจะมีสถานที่อย่างเงี้ยน้อยมาก นะครับสถานที่ที่จะมีแบบสวยงามเงี้ยน่าจะน้อยเลยแหละแต่ระวังจริงนะ ต้องระวังในเรื่องของการถ้าใส่ผ้าใบมาจะดีที่สุดตอนนี้ขาเริ่มคันแขนเริ่มคันแล้ว <laughs> หูฝั่งนู้นสวยมากอ่ะแบบโคตรสวยอ่ะฝั่งเนี้ย ไปต่อไหม แล้วแบบเขาบอกว่าต้องเอา รองเท้าเนี่ยทิ้งเลยนะมาที่นี่ทีหนึ่งอะถ้าโดนช่วงฝนตก เนี่ย ตอนนี้บรรยากาศเย็นเย็นแล้วห้าโมงกว่าแล้ว อีกจุดหนึ่งฝั่งนี้ บรรยากาศตอนเย็นคือแบบมัน สวยมากเลย เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาห้าโมงกว่านะมันจะอยู่ฝั่งที่แบบ พระอาทิตย์เนี่ยกำลังบดบังนะครับภูเขานะมันก็เลยทำให้เป็นร่มทั้งหมดเลยนะแล้วก็บรรยากาศดีมากนี่คือเป็นช่วงเย็นนะครับแต่ว่าทาง พี่คนขับเรือนะครับก็แนะนำว่าถ้ามาเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยบรรยากาศจะดีจะมีหมอกนะฮะถ้าวันไหนฝนตกด้วยคือบรรยากาศจะดีมากนะครับ แต่วันนี้ก็คือเนี่ยช่วงเย็นห้าโมงกว่าๆก็ถือว่า บรรยากาศกำลังดีนะครับแล้วก็ฝั่งเนี้ย กลับกลายว่ามีคนเยอะ นะฮะมีคนเยอะหน่อยนะแต่ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับไม่เยอะมากนะกับอีกฝั่งหนึ่งที่เราเพิ่งมาเมื่อสักครู่เนี่ยอีกจุดหนึ่งเนี่ยคนแค่อ่าคนไม่มีเลยนะครับคนไม่มีเลยแต่ที่นี่คนค่อนข้างที่จะก็มีนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะจนดูวุ่นวายนะครับ เย็นๆกำลังดีเลยบรรยากาศเย็นมาก สวยมาก สุดยอดมากสวย สวยจริงๆ อันนี้คือจุดที่สองนะครับจากจุดแรกนะครับเราใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการ เที่ยวชมนะครับแล้วก็ล่องเรือนะฮะเดินทางมาจุดที่สองใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีตรงนี้สวยนะครับแล้วก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากนะครับถ้าฝนตกด้วยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตรงนี้จะดีมากๆเลยนะครับแล้วนะครับแล้วก็นะฮะฝากทุกท่านนะครับนะมาเที่ยวที่เขาช่องลมนะครับจังหวัดนครนายกนะครับจากกรุงเทพมาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเองไม่ไกลนะครับนะฮะแล้วก็ได้บรรยากาศมันไม่ใช่มีแค่ที่ตรงนี้นะครับมันมีอีกหลายที่นะครับกิจกรรมอีกหลายกิจกรรมนะครับเยอะมากนะครับแต่เราไม่ได้มารีวิวทุกกิจกรรมนะครับวันนี้เรามีเวลาจำกัดนะครับแล้วก็ในส่วนของที่นี่นะครับเนี่ยบรรยากาศกำลังดีผมแนะนำเลยนะฮะวันธรรมดามาให้ได้นะครับฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดติดตามช่องนะของเพจร้านอาหาร hassadin ของสะสมและเพจ hassadin Channel นะครับและก็ทางช่อง YouTube นะครับทาง hassadin Channel นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ โอเคไป